อันนี้ได้แปรงสีฟันมาใหม่พี่น้อง เผอิญแม่บ้านซื้อแปรงสีฟันมาให้ใหม่ ลองมาใช้เบิ่งว่ามันสิใช้ดีส่ำใดนะ โอ้ แบรนด์หยังนี่ โนแบรนด์พี่น้อง โนแบรนด์ บ่มียี่ห้อนะ บ่รู้ว่าแม่บ้านซื้อมาแต่ไสนะ แต่ว่าสีม่วง ถืกใจเพิ่นอยู่ดอก โอ้ สิใช้ดีส่ำใด ลองเบิ่งพี่น้อง แปรงยากจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งทรงเป็นตาบ่ ลำบากแฮงพี่น้อง เบิ่งทรงเป็นตาบ่ ไปซื้อมาแต่ไสแม่บ้านนี่ก็ได้ บ่ไหว บ่ไหว จบ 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 จบ